ต้องแยกนะเงินธุรกิจก็เงินของธุรกิจเงินของคุณก็เงินของคุณ
ค่าใช้จ่ายมันมันอาจจะต่ำไปพอค่าใช้จ่ายต่ำไปอะค่ะกำไรก็สูงไปพอกำไรสูงไปกิจการก็ต้องเสียภาษีเพิ่ม
มันไม่ได้เป็นการลดยอดขาย แต่มันเป็นการมองหา scheme ที่เหมาะสม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Thai Town Talk นะครับ เราจะมาตอบคำถามที่เป็น tips trick หรือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับให้กับอ่าเจ้าของธุรกิจคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราเน้นเฉพาะโดยเฉพาะที่ UK นะครับที่ Sterling Account ของเราประจำอยู่อ่าคำถามแรกนะครับที่เราสำรวจแล้วได้คำถามมาเนี่ยคือ มีเจ้าของธุรกิจร้านอาหารไทยและร้านนวดไทยหลายท่าน อยากทราบว่าก่อนจะเปิดร้านเนี่ยมันมีอะไรที่เขาควรจะเตรียมตัวเป็นพิเศษไหมในมุมของนักบัญชีที่อยากจะแนะนำในด้านของการทำบัญชีของของทางธุรกิจของเขาครับ
เรามองในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจเนาะในมองในเรื่องของมุมมองในด้านบัญชีและภาษีอย่างเดียว ไม่ได้มองในมุมอื่นก็คือว่า
อืม
อันดับแรกเลยหนึ่งเวลาคุณจะทำธุรกิจอ่ะคุณต้องคิดวิเคราะห์ก่อนธุรกิจอะไร แล้วก็ควรที่จะฟอร์มให้ตัวเองนะก็คือว่าเลือกประเภทอ่าอ่า business structure ให้แน่นอน เพราะว่าในเรื่องของการ save ภาษีพี่ยกตัวอย่างอย่างนี้
อืม
อ่า self employed คุณบอกว่าถ้าคุณรายได้สูง แต่คุณจะ stay self employed คุณมี allowance ก็จริง แต่ถ้าตราบใดที่กำไรสุทธิคุณนะเกินสองถึงสามหมื่นนะคุณ income tax คุณโดนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณยังโดนในตัว
อืม
เอ็น ไอ อีก นั่นหมายถึงยี่สิบหกถูกไหมแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าคุณบอกว่าคุณฟอร์มธุรกิจให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเป็น limited company limited company ถ้ากำไรสุทธิคุณนะไม่ถึงห้าหมื่นคุณเสียสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายถึงว่าเลือกการฟอร์มธุรกิจตั้งแต่ต้นนั่นก็คือ สาระสำคัญที่จะต้องมองเหมือนกันว่า คุณจะต้องฟอร์มยังไงเพื่อที่จะ save tax ตั้งแต่ต้นค่ะ
อ่าโอเคก่อนอื่นต้องรู้ตัวก่อนว่าเอ้ยฉันจะเปิดร้านเนี่ยจะเป็นร้านประเภทไหนระหว่าง sole trader หรือว่าเอ่อ self employed เนี่ยหรือว่าจะเป็น limited ไปเลยโอเคดีครับดีดีดีคำถามต่อมาครับอ่าขอยกตัวอย่างข้อผิดพลาดอ่าทั่วๆไปหรือที่ที่ทางบริษัทเคยเจอบ่อยๆว่าเฮ้ยเจ้าของธุรกิจคนไทยที่มาเปิดธุรกิจต่างประเทศอะชอบมองข้ามแนะนำได้ไหมครับว่าคืออะไร
ค่ะ common mistake ที่เจอบ่อยๆนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเลยค่ะ
อืม
อย่างเช่นตัวบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ Bank Account บางทีธุรกิจเล็กๆอะเขาก็จะใช้รวมกันทั้งในเรื่องของบัญชีส่วนตัวแล้วก็บัญชีของธุรกิจ อันเนี้ยพาวอยากแนะนำว่าควรจะแยกกันให้ชัดเจนค่ะ
อืม
เพื่อให้ง่ายต่อการ tracking แล้วก็ declare เนาะค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่สองก็เรื่องของตัวรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ะเอ่อถ้ามันอยู่ใน bank statement อย่างเงี้ยมันก็จะเห็น transaction อยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางทีอะค่ะถ้ามันเป็นพวก cash บางทีกิจการเขาก็ไม่ได้ declare มาให้เราว่าอ๋อเขามีรายได้ที่เป็น cash เท่านี้มีค่าใช้จ่ายที่เป็น cash เท่านี้นะซึ่งการที่เขาไม่ได้ declare ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายมันจะมันอาจจะต่ำไปพอค่าใช้จ่ายต่ำไปอะค่ะกำไรก็สูงไปพอกำไรสูงไปกิจการก็ต้องเสียภาษีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมโอเคเข้าใจได้ต้องแยกนะเงินธุรกิจก็เงินของธุรกิจเงินของคุณก็เงินของคุณต้องแยกให้ชัดเจน โอเคต่อมานะครับในมุมมองของคนทำบัญชีนะครับอ่าอันนี้จากร้านนวดนะครับร้านนวดเนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาเขามีลูกจ้างบางคนเขาก็ทำดีลกับลูกจ้างแบบว่ามีขั้นต่ำให้แล้วก็ถ้าเกิดมีลูกค้าก็แบ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์กับบางร้านก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยห้าสิบห้าสิบถ้าวันนี้ไม่มีลูกค้าเอ่อพนักงานก็อาจจะไม่มีรายได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของการทำบัญชีเนี่ยแบบไหนน่าจะ ง่ายกว่าหรือดีกว่าหรือเหมาะสมกว่าแนะนำได้ครับ
อันนี้ตอบคำถามในของร้านนวดใช่ไหมร้านนวดบอกเลยว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า
อืม
เวลาเราแบ่งห้าสิบห้าสิบเราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าในแง่ของกฎหมายนะคุณจ้างงานกันแบบไหนจ้างเขาในลักษณะ
อืม
self-employed หรือเขาอยู่ในเงื่อนไขของพนักงานเพราะมันเกี่ยวกับกฎหมายด้วยถูกไหมคะไอ้จ้างกันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดปัญหาก็คือว่าลักษณะการจ้างเป็นในลักษณะของพนักงานหรือเขาเป็นอิสระต่อเราไหมแต่ควรที่จะ
อืม
set set เหมือนว่า contract สัญญาตั้งแต่ต้นว่าเราจะห้าสิบห้าสิบกันคุณคือ subcontract นะอะไรบ้างที่คุณต้องปฏิบัติ มันไม่ใช่การแค่ตกลงกันอย่างเดียวแต่มันมุมมองในเรื่องของภาษีด้วย
โอเคแสดงว่าอ่าต้อง
ค่ะ
be careful เรื่อง contract เนาะถ้าเกิดเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ต้องดู benefit ของลูกจ้างที่เจ้านายต้องให้ยังไงบ้างและเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อค่าใช้จ่ายเอ่อรายได้ขั้นต่ำของเขาเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่ยังไงมันก็ต้องดูเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรแต่ถ้าเรามีอ่าลักษณะเหมือนกับเป็น partnership หรือเป็น subcontract อย่างที่พี่โอบอกก็คือแบบว่าเราตกลงกันตอนแรกเลยว่าเออห้าสิบห้าสิบฉันลงทุนเรื่องนี้แล้วเธอลงทุนฝีมือของเธอเราแบ่งกันห้าสิบคือแล้วแต่แล้วแต่ contract ต้องทำให้ชัดเจนโอเค
ใช่ค่ะ
Local for you.
ผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งด้านการตลาดสำหรับร้านอาหารร้านนวดและสปา